ยื่นแบบหักหน้าที่จ่ายผิดทำยังไงดี ยื่นขาดยื่นเกิน ยื่นผิดคน ยื่นผิดแบบนะครับ การยื่นขาดนะครับ ยื่นภาษีเพิ่มเติมเฉพาะส่วนที่ขาดลงไปนะครับ สมมุตินะครับ เรายื่นภาษีไปแล้วนะครับ ด้วยยอด 100 บาทนะครับ ยื่นภาษีไปแล้ว 100 บาท แต่ว่าเรามาพบทีหลังว่าเราหักหน้าที่จ่ายผิดนะครับ จริงๆมันต้อง 300 บาทนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยให้เราทำรายการยื่นเพิ่มเติมนะครับ ยื่นภาษีหักหน้าที่จ่ายเพิ่มเติมไปได้เลยนะครับ ก็อาจจะมีเงินเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ทำให้มันถูกต้องนะครับ ถ้าหากว่าเรายื่นเกินนะครับ ให้เรายื่นแบบเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กรอกส่วนต่างที่ยื่นเกินโดยใส่วงเล็บด้วยว่ายื่นพร้อมแบบค10นะครับ แบบคควาย10เนี่ยก็คือแบบที่เป็นการขอคืนภาษีนะครับ เป็นแบบขอคืนภาษีนะครับ ถ้าสมมุติเรายื่นภาษีหักหน้าที่จ่ายเกินนะครับ ปกติแล้วนะเขาจะไม่ขอคืนกันเท่าไหร่นะครับ ตรงหักหน้าที่จ่ายที่เรายื่นเกินเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เท่าที่ประสบการณ์ผมเห็นนะ คนที่ยื่นเกินนะส่วนใหญ่เขาจะปล่อยไปเลยนะครับ เขาจะไม่ทำการขอคืนกัน เพราะว่าถ้ามันเป็นบางรายการเนี่ยยอดมันเล็กน้อยมากๆอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่เป็นสาระสำคัญที่เราจะต้องไปขอคืนกันนะครับ แต่ว่าขอคืนได้นะ ก็ใช้แบบคอควาย10นะครับทำการขอคืนได้ครับ 3. ถ้ากรอกข้อมูลผิดนะครับ ก็ใช้แบบปป01นะครับ ซึ่งเป็นแบบปรับปรุงนะครับ แบบปป01เนี่ยก็คือแบบคำขอแก้ไขข้อมูลภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะครับ และถ้าเรายื่นแบบผิดล่ะ ถ้ายื่นแบบผิดนะครับ ไม่ต้องยื่นแบบใหม่นะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องแล้วนะครับ ให้ยื่นแบบปป02บวกแนบหลักฐานนะครับ แบบปป02เนี่ยก็คือแบบคำขออนุโลมการยื่นแบบกรณีใช้แบบผิดประเภทนะครับ เช่นใช้สลับกันระหว่างแบบภงด353นะครับ การยื่นผิดแบบก็ขอใช้แบบปป02นะครับ ขออนุโลมไปก็ได้นะครับ ถ้าตัวเลขถูกต้องแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องยื่นเพิ่มเติมนะ เอาละสรุปกันนะครับ ถ้ายื่นขาดนะครับ ถ้ายื่นขาดก็ให้ยื่นเพิ่มเติมไปนะครับ ถ้ายื่นเกินก็ใช้แบบค10ขอคืนนะครับ แต่ปกติจะไม่ค่อยขอคืนกันนะ แล้วก็ถ้ากรอกข้อมูลผิดเนี่ยก็ใช้แบบปป01เนี่ยในการยื่นขอแก้ไขนะครับ แล้วก็ถ้ายื่นผิดแบบนะครับ ก็ใช้แบบปป02นะครับ ในกรณีที่ใช้แบบผิดประเภทนะครับ